วิธีที่ทำให้เงินเข้าแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ คุณรู้ไหมหลายๆคน strict เรื่องเงินมาก คิดมากเครียดกับเรื่องจำนวนเงินข้อนี้สำคัญมากเลยนะ เวลาที่คุณไม่เครียดกับจำนวนเงินเนี่ย มันทำให้เงินเข้าแบบ flow flow เพราะคุณรู้ไหมหลายๆคนหรือมนุษย์ทุกคนชอบจะ strict หรือคิดเรื่องตัวเลข พอคิดเรื่องตัวเลขพอน้อยลงมันก็ดูแบบ ดูมีไม่พอพอมากขึ้นก็ดีใจได้แป๊บเดียว พอน้อยลงอีกก็ไอ้นี่อีกนะคะ เพราะนั้นจำไว้เลยนะ เวลาคุณเป็นเหยื่อของตัวเลขเนี่ย คุณกำลังทำให้ตัวเองอ่ะไม่มีความสุขในทุกขณะ คุณรู้ไหมเวลาที่คุณไม่ได้ fix จำนวน หรือว่าเวลาที่คุณไม่ได้เครียดกับมันเนี่ย เงินเข้าง่ายๆ flow เวลาที่คุณมีความสุขคุณจะเห็นอะไรคุณก็เบิกบานเห็นแต่ขุมทรัพย์เต็มไปหมดรอบตัวนะคะ เพราะนั้นข้อนี้คุณลองไปทำดูนะจ๊ะ